ทุกคนมันแดงมากๆเลย
มันมีด้วยเหรอออกกำลังกายร่างกายเครียดมันน่ากลัวมากเลยทุกคน เขารู้สึกแบบ เขาจะตาบอดหรือเปล่า วันนี้ ไม่ค่อยชอบทำคลิปแบบป่วยเลยทุกคนพูดจริงจากใจเลยแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่มีอาการเหมือนเขาเนาะ แล้วเขาก็ชอบเป็นคนที่แบบชอบเป็นโรคแปลกๆนะเขาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อืม ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนเขาบ้างไหมนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยหมอก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นได้ไงนะ โอเคเขาจะเล่าเรื่องราว เรื่อง อ่าประหลาดของเขาให้ฟังทุกคนจำคลิปนี้ได้ไหมคะคลิปที่เขาอ่ะไปตรวจร่างกายนะแล้วก็พบว่าเขาเป็นซีสต์กับเป็นอ่าช็อกโกแลตในรังไข่พอไปตรวจเสร็จปุ๊บโอเครู้แล้วว่าเราต้องออกกำลังกายพอเรารู้ว่าเราต้องออกกำลังกายใช่ปะเขาก็เลยจัดเลยค่ะเทรนเนอร์ ห้าหมื่น บาทอะไรอย่างงี้เพื่อที่แบบจะได้ออกกำลังกายทุกวันนะคะทุกคนต้องงงแน่เลยว่าทำไมเกี่ยวกับออกกำลังกายอะเดี๋ยวเขาจะเล่าต่อให้ฟังถ้าออกกำลังกายไปเนี่ยมันก็จะมีท่าต่างๆนะคะมากมายมากกว่าที่เขาออกทุกวันปกติเขาจะออกแค่แบบวิ่งสามสิบนาทีเขาเล่นเวทอีกสักสิบนาทีพอเทรนเนอร์ก็ไม่ได้สอนเขาหนักนะบอกว่าเขาอะความอดทนความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเขาเขาบอกของเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยก็เลยเล่นได้น้อยเขาก็เล่นอาทิตย์หนึ่งนะคะประมาณสองวันวันละประมาณสองชั่วโมงเจ็บทั้งขาทั้งแขนอะไรเงี้ยทุกครั้งเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีว่ะแต่เอ้ยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแต่มีอาการหนึ่งที่พอเล่นไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งเดือนนะแอบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมทุกครั้งที่เราเล่นอะ เราจะมีอาการหน้ามืดนะทุกคนมันค่อนข้างซับซ้อนนะครูอะที่แบบเทรนเนอร์ที่สอนนะก็เห็นเลยว่าเขาหน้ามืดบ่อยก็จะแบบเตรียมลูกอมอะไรไว้ให้เขานะแล้วเขาก็ถามเขาว่ากินข้าวมาหรือเปล่าเขาก็บอกว่ากินก็ยังเป็นอยู่ ก็เลยลองใหม่ ลองแบบลองกินเยอะๆอะวันมีแบบหลายครั้งที่เขากินทั้งกล้วยข้าวไข่ขนมปังเวย์โปรตีนอัดแน่นด้วยแบบโภชนาการนะคะปรากฏว่าเล่นไปสักพักหนึ่งจะเป็นลมอีกแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรสิ่งสำคัญเลยคือหลังจากเล่นเขาใช้ชีวิตประจำวันยากมากทุกคนคือแบบแค่เดินนิดหน่อยนั่งถ่ายคลิปรีวิวอาหารแค่ตรงเนี้ยทุกคนที่เขาเรียกรีวิวของใน TikTok อะไรเงี้ยเขาจะเป็นลมทุกแบบ activity ที่เขาพยายามแบบที่เขาไม่ได้นอนอะ คือมันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเราออกกำลังกายจบไปตั้งนานแล้วแต่เขายังรู้สึกว่าเขาจะเป็นลมตลอดเวลาเลยเขาก็สังเกตตัวเองมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะว่าแบบอาการมันจะดีขึ้นไหมหรืออาการมันจะแย่ลงปรากฏว่าอาการของเขาอะ ทรุดลงเรื่อยๆเลยเว้ยไม่ว่าจะทำอะไรนิดหน่อยจะเป็นลมแบบความจะเป็นลมของเขามันคือเขาจะมีอาการ เกร็งฟันค่ะทุกคนเขาจะรู้สึกอยากกัดกรามฟันมันเกร็งอ่ะมันไม่ได้เหมือนอยากอ่ะมันกัดอ่ะมันกัดเลยอ่ะคือมันแบบเหมือนจะกัดลิ้นอ่ะ ใช่มันแบบมันเกร็งอะรู้เลยว่ามันเกร็งอะอธิบายยากอะเขามีอาการนั้นทุกครั้งเลยนะคะหลังจากออกกำลังกายมาแล้วนะย้ำว่าหลังจากออกกำลังกายเพราะเขาได้ทดสอบตัวเองในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหลายอย่างมากเลยว่ามันเกิดจากอะไรนะสิ่งที่เขาเป็นก็คือเกร็งขากรรไกรหน้ามืดจะเป็นลมตลอดเวลาเลยรู้สึกจะเป็นลมของเขามันรู้สึกเหมือนแบบคนจะชัตดาวน์อ่ะทุกคนแบบเหมือนอยากปิดสวิตช์แล้วหลับเลยอ่ะ อยากปิดสวิตช์แล้วไปนอนแต่ไปไม่ได้อะเพราะว่าต้องทำงานทำให้เวลานอนของเขาอะก็มีนะแต่ว่าไม่ถึงแปดชั่วโมงถึงจะมีเวลานอนยังไงก็นอนไม่ถึงแปดชั่วโมงอยู่ดีมันจะตื่นก่อนทุกทีเลยอะไรอย่างงี้ตอนนั้นเขาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยเขาน่าจะมีอะไรผิดปกติเขาป่วยหรือเปล่าเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยไปหาหมอนะคะหาหมอหลายอย่างมาก
ซีเรียลซิลโร่สีเรียวฉีกพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ก็คือเป็นมาหมดเลยอะทุกอย่างมาพร้อมกันหมดเลยไม่ว่าจะวูบปวดหัวจะอ้วกแน่นหน้าอกก็คือมันมาพร้อมกันภายในอาทิตย์เดียวแบบรวดเร็วมากอ๋อแล้วเขาจะบอกว่าที่เขาพักไม่ได้นะทุกคนเพราะอย่างนี้เพราะว่า มันเป็นเรื่องภายในบริษัทเนาะแต่เขาพูดคร่าวๆแล้วกันก็คือปกติการจ้างพนักงานคนหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีขอบเขตจำกัดว่ากี่คลิปกี่คลิปใช่ป่ะคนตัดต่อเนาะเขาต้องตัดต่อทุกวันแต่ถ้าสมมติวันนี้เขาไม่ได้ถ่ายคลิปปุ๊บกลายเป็นว่าคนตัดต่อไม่มีงานทำปุ๊บเข้าใจไหมทุกคนมันก็จะเชื่อมกันไปหมดเลยทั้งแผนกทุกแผนกเลยในบริษัททุกคนอาจจะคิดว่าโอป้าจุมมาทำการสองคนเพราะไม่เคยเห็นคนอื่นนะแต่จริงๆแล้วเรามีพนักงานที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยนั่นแหละมันเลยลิงก์กับตัวเขาไปหมดเลยเว้ยเขาเนี่ยแหละถ้าเขาไม่เดินปุ๊บคนอื่นก็จะเดินไม่ได้นะก็เลยทำให้เขายังหยุดไม่ได้นะทุกคนนอกจากว่าเขาจะต้อง วางแผนการหยุดงานก่อนนะคะมันยากกว่าที่ทุกคนคิดใช่ไหม <laughs> มันไม่ใช่แค่แบบวันนี้หยุดก็หยุดเงี้ยแล้วเขากับทัศน์เป็นแบบตัวตัวเดินของบริษัทนี้เป็นหลักอ่ะก็เลยทำให้มัน หนีไม่ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเขาถ่ายงานเสร็จแล้วเขากลับไปหาหมอก่อนนะทุกคนไม่สนุกเลยทุกคนทำงานไปหาหมอเนี่ยมัน เศร้าอ่ะหมอบอกว่าเขาอาจจะแพ้ฝุ่น ทัดพอรู้ปุ๊บก็ไปหยิบที่ดูดฝุ่นเลยทุกคนก็ทำไปก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวมันจะต้องทำการเทสนะว่าเขาแพ้อะไรกันแน่ แล้วก็ไม่รู้ว่าเทสไปแล้วมันจะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใช่ไหมไม่ใช่ไหม ทุกคน ไม่อยากให้ดูเป็นคนแบบ อ่อนแอเลยอะแต่แบบเออ หมอแรกที่เขาไปหา <laughs> คือหมอตาค่ะ
เมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่ใช่ป่ะอยู่ดีๆมันก็เบลอเว้ยแล้วมันก็เหมือนแบบเหมือนภาพซ้อน เขาเรียกภาพ อะไรนะวิทยาศาสตร์อะ ที่มันแบบเป็นหลายมิติอะแยกร่างภาพที่มันแบบ ซ้อนซ้อนกันเหมือนกระจกอะทุกคนเขารู้สึกว่าตาเขามันเขาอ่านคอมเมนต์ใน TikTok ไม่ได้เลยอ่านได้แค่ตาซ้ายนะ ไม่รู้เขาเป็นไรอะ
คือตาขวาเขาอะไม่ว่าจะมองอะไรอะมันจะกลายเป็น ปริซึมอะ มันจะกลายเป็นสีรุ้งหมดเลยเว้ยทุกอย่างที่เขามองอะมันน่ากลัวมากเลยทุกคน เขารู้สึกแบบ เขาจะตาบอดหรือเปล่าพอไปถึงปุ๊บหมอก็เช็คทุกอย่างความดันตา อะไรต่างๆมากมายนะว่าทำไมตาเขาถึงเป็นแบบนี้สิ่งแรกที่พบเลยนะคะทุกคนที่หมอบอกเขาก็คือเขาอะ พักผ่อนน้อยทำให้พักผ่อนน้อยบวกกับเล่นโซเชียลเยอะเพราะว่าช่วงนั้นอะเขาอะดราม่าดราม่าเยอะมากช่วงมิถุนาวันเกิดเขาอะทุกคนแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเขาไม่ได้รู้สึกล้าหรือปวดตาอะไรเลยนะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือเออตาเขามันล้าโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยทุกคน อืม นั่นแหละประสาทตามันเป็นแบบนั้นนะทุกคนแต่มันเป็นแค่แป๊บเดียวนะแค่มันหายเขาก็ดีใจมากๆแล้วอะตาเป็นอะไรที่แบบ เขาเข้าใจเลยแบบ ถ้าวันหนึ่งเรามองไม่เห็นอะ มันคง เหมือนเรา ไม่รู้จะอยู่ทำไมอะไม่รู้นะสำหรับเขาเขารู้สึกว่าแบบ ถ้าสมมติวันหนึ่งเราไม่เห็นเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำยังไงอะเราจะไม่ได้เห็นสิ่งสวยๆแบบนี้หรอ เราจะไม่ได้ใช้ชีวิตหรอ อืมหมอให้หยุดเล่นโซเชียล เขาก็หยุดเล่นโซเชียลนะแล้วก็กินยาต่างๆแล้วหมอบอกให้นอนเยอะๆเขาก็คิดว่าเอ้ย เดี๋ยวตาหายอะ ทั้งหมดก็น่าจะหายมันน่าจะแบบเกี่ยวกันอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าอาการจะเป็นลมของเขายังไม่หายแต่ตาหายไปแล้วนะอาการจะเป็นลมของเขาก็ยังมีอยู่ไม่ว่าเขาจะแบบเดินช้าๆแค่เขาไปช้อปปิ้งเขาก็รู้สึกจะเป็นลมอ่ะทุกคนเขาจะเป็นลมเป็นลมจนแบบคนทั้งบริษัทอ่ะรู้เลยว่าพี่น้ำหนึ่งแบบแป๊บเดียวจะเป็นลมแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้ล้มลงไปนะทุกคนมันแค่วืบอ่ะ วืบวืบวืบเขาก็อดทนมันไปเรื่อยๆประมาณเดือนนึงอยู่ดีๆ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจไปหาหมอแบบจริงจังทุกคน คือเขาอ่ะ คัน ทุกคนมันมาติดกันมากเลยนะคันแบบคันมากกว่าปกติอะทุกคนปกติยุงกัดก็จะคัน นิดหน่อยถูกปะแต่อันนี้มันคันแบบหยุดเกาไม่ได้เลย แล้วเขาก็มานั่งดูแขนตัวเองมันแดงแบบเป็นปื้ดอะทุกคนแดงแบบแดงมากๆชีวิตเขาไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็คืออันนี้
เนี่ยทุกคนมันแดงขึ้นแล้วบวมนะ แค่เขาเอาเล็บไปขูดกับผิวอะ ทุกคนมันแดงมากๆเลย เนี่ยทุกคนมันจะบวมแบบเนี้ย เห็นปะมันนูน
ทางโรงพยาบาลก็ส่งเขาไปหาหมอหัวใจแล้วก็หมอผิวหนังนะคะเขาก็ส่งเขาไปหาหมอผิวหนังก่อนหมอที่สองของเขาเองเขาก็เข้าไปหาหมอแล้วก็บอกอาการหมอว่าหมอคะหนูมีความหน้ามืดจะเป็นลมแล้วก็ตัวหนูว่ามันมีขีดแดงๆหมอก็บอกว่าอาการหน้ามืดเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับผิวหนังนะมันไม่เกี่ยวกับโรคผิวหนังต้องไปหาหมอคนอื่นเขาก็เอาปากกามาขีดแขนเขาเป็นตารางเลยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็รอสักพักหนึ่งว่าแขนเขาพองหรือเปล่าปรากฏว่าแขนเขาพองเร็วมากแล้วก็แดงหมอบอกว่าเป็นลมพิษที่ดุมาก ลมพิษแบบนี้ไม่ใช่ลมพิษ ทั่วไปมันชื่อลมพิษ dermographism หรือ dermatographia เป็นลมพิษชนิดที่เขียนหนังสือบนผิวได้เขาก็เลยงงว่ามันเขียนหนังสือบนผิวยังไง แล้วหมอก็เขียนให้ดูเว้ยนี่ อันนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วทุกคนมันไม่ได้เร็วเหมือนตอนนั้นแหละ มันช้าลงนะแต่มันยังขึ้นอยู่แต่มันจะช้า เหมือนอีกสักพักมันจะชัดเนี่ย
ผมถึงมาหาหมอไง กวนตีนขมับแม่ง
เขาถามหมอว่าหมอคะมันเป็นได้ยังไงหมอบอกว่าไม่ทราบสาเหตุของการเป็นอันนี้มีหลายคนที่เป็นแล้วมาหาหมอก็ไม่ทราบสาเหตุตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงภูมิแพ้ต่างๆแล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุของการเป็นลมพิษชนิดเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นมาได้ยังไงนะเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เฮ้ยถ้าเขาเขียนสายฟ้าตรงนี้
Harry Potter free Dobby.
เห็นปะตารางหมากรุกของเขาเองไม่ว่าเขาจะเขียนอะไรที่ผิวหนังของเขาส่วนไหนก็ตามนะทุกคนมันจะเป็นตัวหนังสือแดงๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้เขาก็ถามหมอว่าแล้วสาเหตุที่มันแดงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ไงนะเขาบอกว่าร่างกายของเขาอ่ะมันปล่อยฮิสตามีนออกมาแบบไวมากไวกว่าปกติทั่วไปนะฮิสตามีนคือสารเคมีที่ร่างกายสร้างขึ้นเองตามธรรมชาติเพื่อใช้ในการป้องกันตอบสนองต่อสิ่งแปลกปลอมเช่นเชื้อโรคและสารก่อภูมิแพ้เมื่อฮิสตามีนเกิดขึ้นในร่างกายมากเกินไปจะทำให้เกิดลมพิษแล้วเขาก็ไปหาข้อมูลมาแบบ ทุกวันเลยทุกคนทุกวันเวลาของเขาคือหาว่าทำไมร่างกายของเขาถึงมีฮิสตามีนขึ้นมามันบอกว่าเขาว่ามีความเครียดที่ไม่รู้ตัวนะ เมื่อไหร่ที่ร่างกายของเขาเครียดอะฮิสตามีนจะพุ่งสูงมากเขาก็เลยไปหาคำตอบต่อว่าเขาอะเครียดเรื่องอะไรนะว่าเขาอะไม่เครียดอะไรเลย หมอก็ให้เขาไปหานะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขากินอะไรแปลกๆหรือเปล่าหรือว่าช่วงนี้มีความเครียดเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าก็เราให้หมอฟังนะว่าเอ้ยช่วงเนี้ยสิ่งเดียวที่ไม่เหมือนเดิมอ่ะคือเขาอ่ะออกกำลังกายหนักก็ไม่ได้หนักหรอกแต่หนักกว่าปกติอ่ะหนักกว่าปกติทั่วไปในชีวิตเขาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่เขามีเทรนเนอร์นะหมอเขาบอกว่าถ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปสิ่งเดียวก็น่าจะคืออันนี้เว้ยออกกำลังกายร่างกายอ่อนแอมีเหรอมันไม่ได้ไม่เชื่อนะมันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงยังไม่เข้าใจนะก็ไปหาหมอหัวใจต่อหมอที่สามของเขา
วันนี้เหมือนไปแบบตรวจสุขภาพเลยทุกคนแทบจะทุกอย่างแล้วอะทั้งฉี่หัวใจ เลือดตอนนี้หมอกำลังหาสาเหตุของเขาอยู่นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขามันไม่ใช่แค่ผิวหนังเขานะตาเขาด้วยแล้วก็ หายใจไม่ออกอีก แล้วก็จะเป็นลมอีกคือมันเยอะมากหมอให้เขานะคะไปติด อะไรไม่รู้อะติดที่หัวใจนะทุกคนสามวันติดแบบอาบน้ำทำทุกอย่างปกติเลยนะหมออยากรู้ว่าตอนที่เขาจะเป็นลมอ่ะหัวใจเขาเต้นปกติหรือเปล่าอ่ะหมอบอกว่าอาจจะเป็นภาวะหนึ่งที่เป็นโรคของคนทำงานเยอะทำงานหนักเพื่อเบื่อไปโรงพยาบาลอ่ะอยากไปคาเฟ่อยากไปเที่ยวอยากไปต่างประเทศไม่ได้อยากไปโรงพยาบาล วันนี้ค่าใช้จ่ายก็หมดไปหนึ่งหมื่น สุดมากวันเดียวหนึ่งหมื่น ขอให้หายก็พอทุกคน
ก็มีการตรวจหัวใจอัลตราซาวด์หัวใจเอ็กซเรย์หัวใจปรากฏว่าหัวใจของเขาปกติทุกอย่างแต่หมอแอบสงสัยว่าเวลาเขาออกกำลังกายอ่ะหัวใจของเขาปกติหรือเปล่า หมอก็เลยให้เขาไปซื้อนาฬิกามาค่ะวัดคลื่นต่างๆของหัวใจอะนาฬิกาดิจิตอลเขาเรียกว่าอะไรนาฬิกาสุขภาพอะอันนี้หมอหัวใจบอกนะเขาว่าพักน้อยและออกกำลังกายหนักหมอบอกว่าร่างกายคนเราไม่เหมือนกันสมมติว่าเขาออกกำลังกายเท่านี้เขาเหนื่อยมากแล้วแต่เพื่อนข้างๆที่ออกกำลังกายอะแบบนี้คือเบามากๆคือร่างกายหนักของคนไม่เท่ากันทำให้ร่างกายเครียดเว้ยหลังจากออกกำลังกายอะร่างกายมันอักเสบแล้วมันเครียดใช่ปะมันก็เลยเกร็งแล้วยิ่งพักผ่อนไม่เพียงพอเข้าไปอีกพอร่างกายเครียดฮิสตามีนก็พุ่ง ทุกคนเข้าใจว่าทุกอย่างมันดูสอดคล้องกันไปหมดเลยเว้ยมันมีด้วยเหรอออกกำลังกายร่างกายเครียด แล้วแบบ ป่วยรัวเลยทุกคนอะไรกันนี่เกิดกับเขาอีกแล้วเหรอนั่นแหละเขาก็หมดไปเยอะมากนะคะกับการหาหมอหมอทั้งสองคนนะคะก็ให้เขามาสังเกตตัวเองนะวันที่เขาออกกำลังกายกับไม่ออกกำลังกายเนี่ยอาการทั้งหมดของเขาอ่ะมันเกิดขึ้นมากกว่าเดิมไหมเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าไม่เกิดขึ้นเขาก็ ไม่รอช้าทุกคนไปออกกำลังกายเลยเว้ยสิ่งที่เกิดขึ้นของเขาคืออะไรรู้ป่ะวันที่ไม่ออกกำลังกายอ่ะเขาไม่มีอาการอะไรเลยเว้ยยกเว้น อ่า ผื่นแดงนะฮิสตามีนอืมก็ยังขึ้นอยู่กินเยอะมากแบบอัดแน่นเลยตามที่เทรนเนอร์บอกนะเพราะว่า ตอนออกกำลังกายเราจะเสียน้ำตาลในเลือดใช่ปะออกกำลังกายเสร็จกลับมา กินอีกกินอีกน้ำหนักเพิ่มละ ช่วงนั้นน้ำหนักขึ้นรัวเลยทุกคนเพราะว่ากลัวว่าถ้าเราไม่กินอ่ะเราจะเป็นลมแล้วทีนี้ก็มานั่งอยู่สักพักหนึ่ง เริ่มแหละ อาการที่หนึ่งมาแล้วค่ะทุกคนรู้สึกว่าขากรรไกรมันเกร็งมากเหมือนคนเครียดมากๆอ่ะเกร็งสักพักหนึ่ง เดินไปจะมาถ่ายคลิปมาแล้วค่ะอาการที่สองหน้ามืดทุกคนจะเป็นลมก็บอกทัดว่าเอ้ยทัดเขาจะเป็นลมเขาไม่ไหวทำงานไม่ได้นะพอมาถ่ายคลิปก็มีอาการจะเป็นลมใช่ปะเขาก็แบบเฮ้ยน้ำตาลตก น้ำตาลมาค่ะขนมมาช็อกโกแลตมาแบบเติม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 นานมากอะทุกคนสักพักหนึ่งถึงจะแบบดีขึ้นนะเขาก็คิดว่ามันจบไปแล้วช่วงเย็นประมาณสองสองทุ่มหน้ามืดอีกทุกคนคิดดูออกกำลังกายสิบโมงอะไปหน้ามืดตอนสองทุ่มได้ยังไงเขาก็เลยไปถามเทรนเนอร์มาแล้วก็ถามแชทด้วยนะเขาบอกว่าพอคนเราออกกำลังกายมันไม่ใช่ว่าร่างกายมัน burn แค่ตอนออกกำลังกายอะร่างกายมันยัง burn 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 ต่อไปอีกเรื่อยๆนะทั้งที่จริงๆตอนออกกำลังกายเขาสนุกมากๆอะ เขาชอบออกกำลังกายมาก แต่ว่าร่างกายเขามันเครียดเฉยเลยแต่ใจเขามันแบบสนุกอะ แค่เล่าเขาก็เหนื่อยแล้วอะ ก็จากทั้งหมดทั้งมวลนะคะสรุปก็คือทุกคนเคยได้ยินโรคแพ้การออกกำลังกายปะเป็นโรคที่มีอยู่จริงทางการแพทย์นะเขาเรียกว่า exercise induced allergy ร่างกายมีอาการแพ้หลังออกกำลังกายอาจเริ่มแค่การเป็นลมพิษจนไปถึงการเป็นลมหายใจไม่ออกแล้วก็ช็อกสาเหตุนะเขาบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันไวเกินเหมือนกับการแพ้อาหารแต่เกิดจากการออกแรงแทนเหงื่อและอุณหภูมิของร่างกายอ่ะมันจะเพิ่มเวลาเราออกกำลังกายความเพิ่มของความร้อนในตัวของเขามันจะไปเพิ่มฮิสตามีนให้พุ่งสูงรักษาบวกควบคุมอาการได้ถ้ารู้ทันต้องวางแผนการออกกำลังกายแบบปลอดภัยด้วย เนี่ยแหละ เป็นโรคแพ้การออกกำลังกายค่ะ ไม่สามารถ confirm ได้นะ อืมแต่จากอาการรวมๆแล้วน่าจะเป็นอันนี้แหละทุกคน <laughs> แต่สาเหตุของโรคนี้ของเขานะ สรุปง่ายๆเลยคือ เขาออกกำลังกายหนัก กว่าที่ร่างกายของเขาอ่ะ จะรับไหวและสิ่งสำคัญเลยคือต้องพักผ่อนให้พอแต่เขายังไม่กล้าบอกเทรนเนอร์เขาเลยเว้ย <laughs> กลัวว่าเขาจะแบบไม่กล้าสอนเขานะตอนเด็กๆอ่ะเขาเคยมีครั้งนึงตอนที่แบบกลับมาจากลอนดอนใช่ปะก็ไม่มีอะไรทำงานก็ไม่มี ก็เลยออกกำลังกายเล่นๆก็ได้ก็เลยไปออกกำลังกายที่โรงแรมโรงแรมเขาก็จะมีเทรนเนอร์ประจำอยู่แล้ววิ่ง สักพักหนึ่ง เชือกรองเท้าหลุดก้มลงไปแล้วก็ผูกเชือกรองเท้าหน้ามืดจะเป็นลมเทรนเนอร์คนนั้นก็เลยแบบไม่กล้าไม่กล้าแบบ ไม่กล้า train เขาอีกเลยนะอืมพอเป็นเทรนเนอร์ที่จ้างมาเองปุ๊บเขาก็กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวว่าจะต้องบอกแหละ <laughs> ไม่อยากเป็นคนมีปัญหาทุกคนอยากทำตัวปกติเหมือนคนอื่นอ่ะก็พยายามอดทนให้มากที่สุดเท่าที่แบบจะทำได้นะถ้ามันไม่สุดจริงๆเขาก็จะไม่บอกใครว่าเขาเป็นอะไรนะเพราะว่ามันดูมีปัญหาเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเอออยากอยากแบบก็ออกกำลังกายก็แค่ออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วร่างกายคนเราไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะเออต้องยอมรับเพราะถ้าไม่ยอมรับเขาก็จะ เข้าออกโรงพยาบาลทุกวันนะซึ่งเขาไม่อยากเป็นแล้วเขาเบื่อทุกคนเขาไม่อยากเข้าออกโรงพยาบาลแล้วเขาเหนื่อยกับการเข้าออกโรงพยาบาลมากๆเลยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก มันไม่สนุกอ่ะ <laughs> เฮ้ย โรคอะไรครับเนี่ยแพ้การออกกำลังกายตลกอ่ะ อะไร <laughs> ทำไมมามาล่ะ มีอะไรคะลูก เติมแมวก่อน <laughs> โอเค ไปแล้วทุกคน ก็มาบอกโรคแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ ก็ต้อง ดูแลร่างกายต่อไป อืมให้มันดีที่สุด ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะเฮ้ย ไปแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ไม่อยากมีคลิปอย่างนี้เลยไปดีกว่าทุกคนบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์จุมาด้วยก็ถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะเดี๋ยวเขาจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนทราบเลยนะคะในช่องอาจุมาวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะที่แบบกำลังจะเริ่มออกกำลังกายนะแล้วแบบ รู้ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะดูเขาว่าเป็น case study วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุมม่ามีมอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้